สวัสดีค่ะ แล้วตอนนี้เก๋ก็อยู่ที่ศูนย์รถมือสองโตโต้ค่ะ เหมือนอย่างเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเก๋จะพาทุกคนค่ะ มารู้จักกับพี่ใหญ่ของเราหลาย ๆ คนอาจจะคุ้นหน้ากับ ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ต่างๆนะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะพี่ใหญ่ของเราตัวนี้มาจากแบรนด์นิสสันค่ะ หลายคนอาจจะไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเนาะ เอ้ยแบรนด์นิสสันมีรถตู้ด้วยเหรอ ตัวนี้ต้องบอกว่านะคะอยู่ในกลุ่มของนิสสันคาราวาน ซึ่งเขาเนี่ยได้มีการเปิดตัวมาแบบยาวนานมากตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ มีมาด้วยกันหลากหลายรุ่นหลากหลาย gen นะคะ โดยรถที่เราจะแนะนำในวันนี้อยู่ในกลุ่มของ gen ที่ หก และเป็นรถที่มาจากประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะคะจากแบรนด์ประเทศญี่ปุ่นค่ะ gen ที่ หก นะคะก็จะใช้เป็นสัญลักษณ์หรือว่ารหัสคือ เอ็น วี สามห้าศูนย์ หรือเราจะเรียกกันว่า nissan urvan ได้เช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งได้มีการเปิดตัวครั้งแรกนะคะในปี สองพันสิบสอง ค่ะ เอาเป็นว่านะคะเชื่อว่าตอนนี้หลายคนอยากจะทำความรู้จักกับพี่บิ๊กเบิ้มของเราคันนี้กันแล้วล่ะค่ะนะคะเก๋จะพาทุกคนค่ะไปทำความรู้จักกับ nissan urvan เอ็น วี นะคะ สามห้าศูนย์ สองจุดห้า รถปี สองพันสิบแปด ค่ะ ราคาป้ายแดง หนึ่งล้านสองแสนหนึ่งหมื่นสามพัน บาทค่ะ นี่เลยนะคะ ต้องบอกว่าดูหรูนะคุณคะไม่ธรรมดาเลยนะ หลายคนแบบอาจจะตกใจ เฮ้ยนิสสันมีรถตู้ด้วยหรอ มีด้วยนะคะ แล้วก็บอกเลยว่าไม่แพ้แบรนด์ใดเลยค่ะ ตัวนี้กระจังหน้านะคะ เขาก็จะเป็นกรอบโครเมียมค่ะ มาพร้อมกับช่องลมด้านในสีดำแบบนี้เลย สำหรับตัวไฟหน้าดูดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์มากๆ ไฟหน้าของเขาจะเป็นตัวโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟ Daylight แอล อี ดี และยังมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าอีกด้วยค่ะ ดูในส่วนของตัวด้านหน้ารถกันมาแล้วนะคะ เราต้องบอกก่อนว่ารถของเราเนี่ยเป็นรถคัสภาพเกรด เอ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อดัดแปลงหรือว่าไฟไหม้ ถ้าตรวจเจอยินดีซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มาดูกับด้านข้างกันตัวกระจกมองข้าง ก็จะเป็นตัวโครเมียมแบบนี้เลยค่ะนะคะ ดีไซน์ดูโฉบเฉี่ยวมากๆ และสำหรับตัวล้อนี่ ตัวนี้จะเป็นล้อกระทะมาพร้อมกับฝาครอบขนาด สิบห้า นิ้ว สีสวยด้วยนะ คือแบบว่าเป็นสีที่ดูแปลกตา เป็นสีทางเลือกที่ใครที่บอกว่า เอ้ย เบื่อแล้ว สีขาวสีดำ ฉันอยากได้สีอะไรที่ดูใหม่ๆบ้างนะคะ คันนี้คือตอบโจทย์เลย และมาดูนะคะ ว้าว แอบว้าวนิดนึงนะคะ ให้ดูนะคะกับขอบต่างๆของประตูนะคะ ทุกอย่างคือสภาพเดิมๆหมดเลยค่ะ รถสวยมากนี่คือรถปี สองพันสิบแปด นะคะทุกคนค่ะ ตัวนี้เป็นแบรนด์จากประเทศญี่ปุ่นกันเลยทีเดียว เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกดีๆ ใครที่บอกว่ากำลังมองหารถตู้ไว้ใช้งาน เอาไว้แบบว่าขนส่งหรือว่าการท่องเที่ยวต่างๆ คันนี้คือตอบโจทย์เลย และตัวประตูนะคะ ต้องบอกว่าตัวประตูของเขาเนี่ย ไม่ต้องปิดแรงนะ อ่ะ ปิดเบาๆ เขาก็จะเป็นระบบดูดแบบนี้เลยค่ะ นี่ สวยมากเลยค่ะคุณคะ หลายคนจะติดภาพแบบเออคอมพิวเตอร์นะคะหรือว่าจากแบรนด์โตโยต้าอันนี้เชื่อว่าถ้าใครได้เห็นคลิปนี้นะคะ ถูกตาถูกใจอย่างแน่นอน มาดูด้านหลังกันบ้างค่ะ กับตัวไฟท้ายนะคะ ก็จะมีไฟไฟเบรกตัวนี้สามกระจกเป็นระบบไล่ฝ้ามีที่ปัดน้ำฝนค่ะ ไฟท้ายดีไซน์ก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขาเช่นเดียวกันค่ะ และสำหรับด้านท้ายรถนะคะ นี่เฮ้ย ปึ๊บ เขามีค้างด้วยนะ สมมุติว่าเรายกไม่สุดเขาก็จะค้างของเขาอยู่อย่างนั้นนะคะ ให้ดูนะคะ สวยอ่ะอืดทำไมรู้สึกดูสูงหรือว่าเราเตี้ยหน้า ด้านในก็จะมีด้วยกันทั้งหมดสี่แถวนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้แต่ก็สามารถพับเบาะได้นะ ถ้าเกิดว่าใครแบบว่าเฮ้ยต้องการแบบเพิ่มพื้นที่ในการวางของก็แบบพับเบาะตัวเบาะตรงนี้ค่ะราบลงไปได้นะคะ ก็แบบสามารถวางของวางสัมภาระอะไรต่างๆ ตรงด้านหลังตรงนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ และนี่คือรอบๆตัวรถกับ nissan urvan เดี๋ยวเกดจะพาทุกคนค่ะไปชมด้านในตัวรถกันต่อเลย และนี่คือด้านในตัวรถเนี่ยค่ะก็จะเป็นโซนด้านหน้าของคนขับเนาะก็จะมีที่นั่งคือจะบอกว่าชอบเบาะมากเลยนะเบาะเหมือนแบบนั่งอยู่บนโซฟาเบาะแบบนั่งสบายมากๆและสภาพเบาะคือดีมากค่ะคุณขาเบาะที่ได้นี่ไม่ใช่แบบไก่กาอลเล่เบาะคงเบาะเพราะอะไรนะตัวนี้จะเป็นเบาะหนังจ้ะนะคะนั่งสบายสุดๆเบาะทรงใหญ่มากรับกับสรีระได้ดีนะคะ ตัวนี้ แล้วสภาพเบาะคือไม่มีรอยขาดไม่มีรอยแตกเลยจ้ะมาดูนะคะตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ manual หรือเกียร์ธรรมดานะคะสำหรับใครที่แบบว่าสะดวกหรือว่าถนัดเรื่องของการขับขี่เกียร์ธรรมดาอันนี้คือตอบโจทย์เลย เครื่องเล่นค่ะก็จะเป็นตัว เจ วี ซี นะคะใส่แผ่นดิสแผ่น ซี ดี ต่างๆได้เชื่อมต่อ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้เล่นวิทยุ Radio Media ต่างๆได้นะคะแบบนี้เลยค่ะตรงนี้ก็จะเป็นช่องเก็บของทั่วไปแอร์เป็นแบบ manual นะคะตัวนี้ปรับทิศทางลมปรับระดับความแรงปรับความเย็นได้นะคะตัวนี้ก็จะเป็นแอร์ในโซนห้องผู้โดยสารด้านหลัง ที่ไล่ฝ้ากระจกหลังแบบนี้เลยค่ะตัวนี้ดึงออกมาสามารถเป็นที่วางแก้วแบบนี้ได้เลยค่ะแล้วก็จะมีช่องเก็บของด้านหน้าหรือว่าเป็นช่องใส่เอกสารโดยทั่วไปนะคะนี่คือโซนด้านหน้าค่ะแต่ว่ายังไม่หมดเดี๋ยวเกดจะพาไปดูนะคะกับความหรูหราในโซนห้องผู้โดยสารด้านหลังว่าจะนั่งสะดวกสบายขนาดไหนเราไปดูด้านหลังกันเลยค่ะ และนี่คือด้านในตัวรถหรือว่าโซนห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ คือจะบอกว่าดิฉันชอบความแบบเบาะเหมือนโซฟาของเขามากเลยอะนั่งสบายจริงๆ คุณเบาะคือแบบคือดือมากเลยอะเบาะอะคือดือคือแบบดีงามมากนะคะ แล้วก็แบบนั่งสะดวกสบายพื้นที่คือด้านในถือว่ากว้างขวางนะ แล้วก็เป็นเหมือนแบบรถตู้หลังคาสูงนะคะ ขึ้นลงสะดวกสบายเช่นเดียวกันค่ะสำหรับตัวแอร์ด้านหลังเนี่ยคุณก็ปรับระดับความแรงของลมได้นะ และเขามีแอร์ของแต่ละแถวจ้ะของแต่ละแถวของแต่ละที่นั่งโดยไม่ต้องแบบไปแย่งกันเลยนะคะ ว่าแอร์ต้องมาทางฉันแอร์ต้องมาทางฉันแบบนี้คือนั่งสะดวกสบายมากๆนะคะมีม่านให้รอบคันแบบนี้ค่ะ เอาไว้บังแดด หรือคุณบอกว่าคุณต้องการแบบเอ้ยโต้ลมเอานะเอาไปโต้ลมแบบนี้นะคะคุณก็สามารถเปิดตัวหน้าต่างกระจกนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ ขยับลงมาดูด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นที่วางแก้ววางขวดน้ำวางของต่างๆ ได้ หรือว่าตรงนี้ก็จะแบบนั่งให้ผู้โดยสารนั่งก็ได้ หรือว่าจะเป็นที่วางขาก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ถือได้ว่าเป็นรถตู้อีกหนึ่งแบรนด์ที่ตอบโจทย์การใช้งานสำหรับการเดินทางไกลนะคะ หรือว่า ไปท่องเที่ยวต่างๆนะคะ ตัวนี้คือตอบโจทย์เลย และที่สำคัญคันนี้เป็นรถ เอ็ม ทู เอ็ม ค่ะคุณขาเป็นราคาพ่อค้าตัดพ่อค้า เท่ากับว่าคุณจะได้รถสวยคัสภาพเกรด เอ ในราคาถูก คันนี้นะคะ ราคาป้ายแดง หนึ่งล้านสองแสนหนึ่งหมื่นหกพัน ใครสนใจที่โตโต้คาร์ของเราขายอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ มีรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นาน สอง ปีนะคะ แล้วก็รวมไปถึงมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศให้ด้วย ยังไม่หมด ตอนนี้เรามีโปรนะคะ ช่วยผ่อนนาน สิบ เดือน ขับฟรี เก้าสิบ วัน ดอกเบี้ยเริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และเลือกระยะการผ่อนได้ยาวนานถึง แปดสิบสี่ เดือนค่ะ ใครสนใจคันนี้กับ nissan urvan NV สามห้าศูนย์ สามารถ Inbox มาได้เลยค่ะ ที่ศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์ของเราค่ะ หรือใครที่บอกว่า ขอตัดสินใจก่อน ขอดูตัวเลือกเพิ่มเติม สามารถดู Review เพิ่มเติมผ่านทางช่อง YouTube ของเรากันได้กับโตโต้คาร์ Channel เข้าไปกด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกันได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราค่ะ อีกหนึ่งช่องทางค่ะกับคลิป Review สั้นๆ TikTok นั่นเองนะคะ โตโต้คาร์คุณก็สามารถเข้าไปกดติดตามกันได้เลยค่ะ เอาเป็นว่าฝากไว้เลยนะคะ ใครที่บอกว่ากำลังมองหากับรถตู้เนี่ยเป็นรถตู้แบบประจำบ้านคู่กับครอบครัวหรือไว้เที่ยวไว้ใช้งานต่างๆ ตอบโจทย์อย่างแน่นอนกับ nissan urvan NV สามห้าศูนย์ รถปี สองพันสิบแปด ค่ะเจอกันได้ใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊าย